มาดูก้นบ่อกันบ้างนะครับต่อเลยเนาะนะครับ แปดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ คนงานเก็บก้นบ่ออยู่นะครับ นู่นปลาอยู่นู่นเนาะนะครับ จากนกกระยางสักร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ บ่อสักสามสี่ไร่นกกระยางอยู่นู่นครึ่งหนึ่งครับนกกระยางนู่น
มันพังเลย
ดูดิจะได้ปลาเต็มรถไหมนะครับดูแล้วไม่น่าจะเต็มนะครับ
เดี๋ยวก่อน
มาลุ้นกันนะครับว่าจะเต็มคันไหมนะครับ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวมาไปหน่อยมาไปกัน
นกกระยางสักสองสามร้อย แปดโมงนิดๆนะครับเกือบเก้าโมงแล้วนะครับ มาลุ้นดูกันว่าจะเต็มรถไหม
เนี่ยมาแล้ว
อ่ะปลาบนรถนะครับ ปรากฏ ปรากฏแกจับปรากฏมาได้หลายตัวแล้วนะครับ ปรากฏ
แม่งหลายตัวปรากฏแม่งมีแต่ตัวผู้
เออ
มีตัวเมียตัวเดียว จมแล้วตัวนั้นมาหมอ
กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ไอ้เรื่องรถถังอยู่รถถังเลยเนี่ย
คนงานกำลัง จับปลาทางนู้นอยู่นะครับอยู่ในอยู่ในเลนเนาะนู่นนะครับ อ่ากำลังไล่ปลาอยู่กลางเลนอยู่เป็นปลากระดีครับตัวเล็กๆยังไม่เห็นปลาช่อนเนาะนะครับปลาช่อนยังไม่เห็นนะครับ ปลาช่อนจะอยู่ในเลนนะครับ นี่ตักปลากระดีกันอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นปลากระดีเนาะ มีปลานิลกับปลายี่สกบ้าง ไปดูบนรถกันนะครับต้องคอยยกคาร์ดยกอะไรไว้เงี้ยเรื่อยๆนะครับ
กดแบ่งกัน พอแล้ว สามสามตัวพอแล้วเอาห้าตัว
ปรากฏ คนงานเข็นท่อขึ้นนิดหน่อย ถอดน้ำไม่เกลี้ยงนะครับ เออเกียร์อะไรเกียร์สามเหรอ ปลาบนรถนะครับ เกือบเต็มนะครับเหลือสักคืบหนึ่งนะครับนะครับ เกือบเต็มนะครับ
มากับน้ำแน่เลย
เออตัวสวยๆเนาะกำลังน่ารักเลยเนาะเนี่ย
เออไซส์นี้ไซส์เขื่อนเลยเนี่ย
เออ ตัวกำลังตกขนาดนี้เนาะมัน
แค่นี้ก็เป็นงอแล้ว
ใช่ ปีกว่าเหมือนกันเนาะ มียี่สกนะครับอันนี้ปรากฏ ปรากฏแม่น้ำนะครับเขื่อนคลองสยัดเขื่อนระบมนะครับ อันนี้ปลานิลที่ฟาร์ม นี่ปลาบนรถ อันนี้หัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อนะครับ ถ้าไม่มีหัวเชื้อแล้วงานไม่เดินนะครับ คนงานกำลังเก็บก้นบ่ออยู่ แต่ปลั๊กก็ดีนะครับ นี่ปลาช่อน ช่อนป๊อก นกกระยาง คนงานเก็บปลาสลิดรอบๆถัง
แต่ว่าฉันต้องไปตามข้าวแล้ว
ปลาขยง นี่เป็น ปลาขยงนะครับ คนงานเริ่มเคลียร์เก็บงานนะครับ หมดแล้วเนาะ ข้างล่างนู่นหมดแล้วนะครับนกกระยางก็มาเก็บงานอีกทีนึง เก็บลูกปลาเล็กๆกุ้งฝอยเนาะ คนงานก็เริ่ม หมดแล้วนะครับ ปลาก็ดีไม่ค่อยมีแล้วน้อยแล้ว
เอา เห็นแล้วเอา
นี่ปลาบนรถ ไม่เต็มนะครับ ขาดอีกสักสองสามร้อยประมาณนี้นะครับ
โอ้ตัวรถเขามาปีนข้างรถเขา
ขึ้นจาก
ตายตายอย่างนี้
ขึ้นจากบ่อโดยตรงเลยอ่ะสุดแล้ว
ล้างตายอย่างเงี้ย
<laughs>
สุดแล้วมีคนเดียวด้วย
ที่จำมองตาเขียวเลยอ่ะ
พอแล้วไปด้วย
เต็มยัง ปิดแล้ว
ปลากระดีมเยอะมันจะปลานิลมันจะตายใหญ่ๆ
ปิดปิดแล้ว เหลือแต่กระดี่เนี่ยพอว่ะ
โอเคเรียบร้อย
กระดี่เขาเอาไว้นะ
เยอะว่ะ
เยอะ ปิดแล้ว
ยัง
ปิดแล้วไปเถอะหมดเลย
ปิดหรือเปล่า
ปิด ให้อาตามไปหลัง
เหรอ
ก็ดีอ่ะ แล้วขับรถก็ทุกก็ดีไปเลยไม่ให้
เรียบร้อยนะครับ นี่คือท่อ คนงานขึ้นมาเริ่มมาล้างตัวนะล้างแขนล้างขาล้างหน้า ก็เสร็จ อี พี นี้นะครับ ไม่เต็มครับก็เกือบก็เกือบเต็มกันนะครับ ขาดสักสองร้อยโลก็จะเต็ม
จับปลาทิ้งเอา
ฝากนะเฮียแสน
บอกเลย
ลอยคอไหนอ่ะ
สลิดสลิดสุดท้าย
ปิดเลยครับ
ยัง
หมด
เอ็งจะลงเล่นจะลงบ่อเอง
อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ คนงาน เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีอะไรลงวิดีโอได้เรื่อยๆไปนะครับมีเพื่อนๆบ้านแถวๆนี้เขาจับปลาก็ผมก็จะมาถ่ายประมาณนี้นะครับ บนรถปิด ปิดแล้วก็มัดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณครับ